สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง mR Orangiz ก็ด้วยนะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม เอ่อ ROV เนาะเดี๋ยววันนี้นะคะทุกคนเรามาเล่นเป็น ตัวละครที่มีชื่อว่า Aleister นั่นเองนะจ๊ะทุกคน วันนี้เนี่ยเราจะมา จับคนร่านกันนะ ทั้งหมดห้าคนด้วยกัน นะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยบอกเลยใครร่านต้องโดนจับให้หมดนะจ๊ะบอกเลย โอเคครับทุกคน Aleister เนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าเอิมค่อนข้างจะ เอ่มกวนส้นตีนระดับหนึ่งเลยนะคะทุกคนเวลาเจอก็คือแบบไม่ชอบเลยอ่ะโอ้โอริกเตอร์โอ้ย เนี่ยริกเตอร์นางมางานเราอีนางนี่รายนะ รายนะอืมเอากาวดักหนูไปก่อน นะคะทุกคนกาวดักคนร่านต้องโดนดักให้หมด อีไหนร่านอีไหนมางานฉันนะเดี๋ยวก่อน ฉันแบบ เป็นกุลสตรีไงเออ แบบมีความสำรวมนะใครเข้ามาแทงฉันนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวได้เจอ กาวดัก ริกเตอร์มันจะขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวเราให้ซิลเนี่ยเคลียร์ creep เลนกลางไปแล้วกันเนาะ เราจะมาเคลียร์ creep เลนล่าง เหมือนเหมือนซุปเหมือนซุปเขาพยายามป่วนป่าฝั่งตรงข้ามนะคะทุกคนเดี๋ยวเราขอเคลียร์ creep ก่อนเนาะซึ่ง Aleister เนี่ยเป็นตัวที่เคลียร์ creep ง่ายมากๆนะจ๊ะทุกคน เออแบบแค่ดักหนึ่งดักสองแค่นี้ก็คือ creep ตายกันหมดแล้วเงี้ยเออคือเคลียร์ง่ายมาก แล้วซุปก็คือไม่รอดใจเห็นนั้นเห็นไหม <laughs> ซุป ไม่รอดจริงๆวางกาวดักคนร่านอ้าวคนร่านคนร่านเหยียบกับดักจ้าคนร่านเสลอมากไปเหยียบกับดักฉันทำไม วางไว้หน้าสักขนาดนั้นไม่เดินหลบด้วยงงมาก โอ้โอริกเตอร์อุ้ยแกอะไรเนี่ยแกงัดอากาศได้เหรอเอากาวดักหนูไปกิน แหมอีพวกนี้ยังไม่มี ulti เลยแกใจเย็นก่อนนะ ขอ ulti ก่อนจะจับอีพวกนี้ให้หมดเลย ดูเมียเดี๋ยวก่อน ถอยมานะแกใจเย็นรอฉันมี ulti ก่อนนี่อีดูเมียนี่ก็อะไร skill เก่งค่ะ skill เก่งเอา stun ไปกิน ยังไงซิล ulti ฉันมาแล้วเอามันค่ะซิลเอามันซิลแป๊บนึงระยะเออโดนแล้วจับอีเมียนี่แล้วเรียบร้อยค่ะ ตายกันหมด ตายกันไปเลยสองตัวโอ้ยมีใครบินมาวะ ตกใจหมดเลยเมื่อกี้มันเห็นแม็กซ์บินมานะ อืมอืมวาง skill ไว้เอออ่ะอีคนล่านนี่ก็ไปเหยียบกับดักฉันเก่งรู้ตัวแต่ว่าร่านน่ะ ตายจ้ะอีแม็กร่านตายอาซุปกูก็ตายด้วยเออนั่น คนร่านตายกันหมดเลย <laughs> กาวดักคนร่านชนนี่มันใช้ได้ดีจริงๆนะคะทุกคนเออแบบ stun รัวๆอย่างเงี้ยเออคือแบบโอ้ยลำไยขั้นสุดไปกินค่ะ เหมือนมันมากันเยอะโอ้ยโอ้ยเอาจับค่ะจับค่ะตุยค่ะตุย โอ้ยอีนางนั่นแกไม่ยอมรับว่าตัวเองร่านอย่างนั้นเหรอทำไมแกไม่ตายวะ อีนางนี่มันมีอมตะได้อย่างแกขี้โกงที่สุดเลยไม่ยุติธรรมอ่ะทำไมฉันไม่มีบ้างวะ เหมือนเพื่อนจะตีมังกรไปช่วยเพื่อนก่อนมาจ้ะ อีมังกรนี่ก็ร่านต้องโดนกาวดักค่ะ ตายซะอีมังกรเนี่ยตายช้าเหลือเกิน เออ เอาแล้วซูเปอร์แมนอ้าวอ้าวริกเตอร์ริกเตอร์ ulti กูมาแล้วจ้ะจับคนร่านเอาคนร่านหลุดเอาคนร่านตายเอาตายหมดเลยเลิศ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอไปเคลียร์ creep เลนกลางต่อ มีเลนล่างมีกันสามตัวเลยเหรอเขาไปทำอะไรกันเลนล่างวะน่ะ carry เขาก็ไปอยู่เลนล่างด้วยนะคืองงมากเลยอ่ะ แป๊บนึงนะเพื่อนฉันกำลังมา อุ้ยแต่แล้วแกไม่กด ulti ชิบแล้วแกเขาจะเลือกใคร เขาเลือกซุปโอเครอด เมื่อกี้ว่าจะกลับบ้านสักหน่อย เออแม็กกด ulti ปุ๊บคือไม่กลับแล้ว <laughs> วิเดียวมานั่งมาป่วนป่าเราว่ะอีนางนี่อะไรฮะ เยอะใส่ skin อุลตร้าแมนเหรอ คิดว่าเท่มากเหรอ เดี๋ยวได้เจอเดี๋ยวอีคนล่านเนี่ย ulti ฉันพร้อมแล้วนะจ๊ะ อีไหนร่านต้องโดนจับจ้ะ คนอยู่ในนี้ฉันรู้ หรือเปล่า ไม่ <laughs> รู้วางไปนะคะทุกคนพุ่มไม้นี่น่ากลัวมากทีมเขามีทั้งลิกเตอร์ทั้งเรียวมาอะไรอย่างเงี้ยเออมันแบบอีพวกเนี้ยดักเก่งดักสุบเก่งมากบอกเลยในนั้นโอ้นั่นเห็นมาเยอะจริงๆด้วยซูเปอร์แมนเข้าไปเปิดโป๊ะโอ้ไออีแม็กนี่ร่านไงเป็นไงหิวเก่งค่ะโดนจับคาป้อมตุยเย่ <laughs> ไออีเมียนี่ด้วย นี่อีเมียหนังรอดเหรอ อ่าเอาเอาหิวไงเอาหิวมางัดใครคะตายค่ะงัดใครมัน stun ไปจ้าเป็นไงกับดักดักคนร่านได้ดีเวอร์ บอกเลยหาที่ไหนไม่ได้ดักได้ดีขนาดเนี้ย มีที่ Aleister คนเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ ดักสุบก่อน ulti ยังไม่มา งั้นเดี๋ยวเราเคลียร์ creep เห็นไหมวางหนึ่งวางสองเนี่ยแค่เนี้ยเป็นไง creep หมด wave แล้วจ้ะโคตรเร็วอ่ะ <laughs> เร็วมากเร็วอะไรได้ขนาดนั้น ป้อมเหรอ ขอตีหน่อย อ่าอีนิวเมียเขามีการพัฒนาเขาไม่เดินโดนแล้ว อะไรนี่อีพวกเนี้ย อีซูเปอร์แมนนี่ก็คือแบบไปกวนเขาเก่งมาก <laughs> ก็นึกว่าจะมีไฟกันตลอดเนี่ยอ่าลิกเตอร์โอ้โหลิกเตอร์มันเกินไปมากนะอันเนี้ย ลิกเตอร์เอาเอาแวนนี่ก็ได้มาค่ะตุยตุยแน่ๆเออมันต้องอย่างนี้ค่ะ ไออีเมียด้วยอีเมียโอ้มันลงหัวเก่งมากอย่างนี้ก็ stun เก่งไม่เบาเนี่ย อ๋ออ๋ออ้าวดากาวกูโอ้ยไปวางนู่นเฉยเลยอีเมียตายจ้ะ มีแม็กมาข้างหลังด้วยแกมันมาแล้วอีแม็ก อีแม็กแม็กนางนางรอดอ่ะเออเอามันอีโอ้ยซิวเลิศค่ะแกจะไปฆ่าซิวฉันเหรอ หยุดเลยหยุดเลย มีเลิศมากทีมดีมากค่ะทุกคนแต่ตอนนี้ assist กูแปดแล้วนะ ไม่ได้ kill สักหน่อยเลยเหรอมีอันเดียวเอง เพื่อนเลือกตีมังกรว่ะไอ้อ้าวเรียวมา เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะลอกแล้วซิลค่ะเอามันค่ะโอ้ยมัน stun ฉันอิลูเมียเนี่ยโอ้ย หยุด stun ฉันอิลูเมีย หน่อยแน่ อืมกูไม่มีเลือดเฉยๆนะโอ้ยดูดูนางดูดูนางกดฉันอืมจ้ะ ไปกินกาวดักคนร่าน โอ้ยแกไม่กดติอย่ามานะ โอเคนะไปหาซิลไม่น่ารอดนะคะเลนบนเรียบร้อย shutdown หนึ่งโอ้ยอิลูเมียโอ้โอ้มันก็มา stun ฉันโอ้มาขา ulti หนูเอามันค่ะโอเมนเออเป็นไงคนด้าสุดท้ายต้องโดนจับตายอยู่ดีนะ สวยจ้ะเลิศ เคลียร์ creep เลนบนมันจะมีประเด็นมันจะมีประเด็นกันอีกแล้ว ฉันดักไว้มีคนเดินเข้ามานั่นเห็นไหมมีจริงมีจริงจ้ะจับมันค่ะเอามันค่ะเอามันให้ตายค่ะจับแล้วอย่าให้มันรอด เลิศ เลิศมากๆดีมากค่ะ ทำดีโอ้ยแก แกโอ้ยฉันปุ่มเดินฉันค้างอ่ะแก แกไม่ฉันไม่สามารถเปลี่ยนเส้นทางการเดินได้เร็วมามาสกด flicker ก็ไม่ได้เนี่ย หยุดก่อน หยุดหยุดก่อนเดี๋ยวนี้ หยุดเดิน โอ้ย อ่ะโอเคหายละ อะไรวะเนี่ยโอ้โหนึกว่าจะ bug ซะแล้ว เกิดอะไรขึ้นอ่ะแกเมื่อกี้ เอองงแกฉันขอโทษ เมื่อกี้เอออยู่ดีก็ bug ปุ่มเดินค้างเฉยเลยงงอ่ะเอาอีดิเตอร์อีดิเตอร์โอ้อ้าว อ้าว กด ulti โดนแล้วมันกด flicker ทำไมเราโอ้ยเอออีกแล้วอ่ะเมื่อกี้มันไม่โดนไงเออนี่อยู่ดีจับได้ก็คือ flicker เลยงง อืมวาง skill ไปก่อน คนร่างต้องโดน เห็นไหมเคลียร์ creep ง่ายมากแกเออมันแบบมันเป็นกาวแบบกาวดักหนูจริงๆอ่ะ เออ อืม รวมกลุ่มเนาะแกจะตีมังกรจริงๆเนาะ ไม่ใช่มังกรสี Dark Slayer ฉันพูดผิดหลายรอบแล้วนะเอาจริงๆเออต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนฉันพูดผิดเยอะเนาะ ได้โปรดเข้าใจ เออฉันก็เด๋อเดือดามากนะ เพื่อนว่ะเพื่อนเอามันค่ะโอ้ไปก็ฉันโดนล้วงฉันโดนล้วงช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย อะไรเราเออเอามันค่ะแก้แค้นให้ฉันแก้แค้นให้ฉันค่ะมันฆ่าฉันเอามันค่ะ พวกนี้บอกโดยต้องตายให้หมด เอามันค่ะเอามันค่ะตุยค่ะเออ ทอนทอนแกจะตายแล้วเอาตาย เดี๋ยวมาเลนบนอ่ะซูเปอร์แมนดันมันมาค่ะเดี๋ยวฉันจะล็อกมันอีเนี่ย หนีเก่งร่านเก่งไงคิดว่า skin สวยมากเหรอ เอามันค่ะซุป แกแต่อย่าลืมไปขนาดนั้นฉันตามไม่ทันฉันเดินช้าเนี่ยแก หนีออกมาฉัน stun ให้แล้วแกหนีออกมาซุป ฉันบอกหนีออกมาอีกก็เข้าไปอีกโอ้ยฉันฉันเดินติดหินจ้าโอ้ยยังไม่ทำอะไรเลยมันตายกันหมดแล้วนี่กูเดินติดหินเนี่ยเอามันใครอีดิเตอร์เนี่ยร่านเก่งตุยเย่ เนี่ยอีซุอ่ะโอ้โหโอ้ย โอ้ยแม็กแกทำอะไรอ่ะเอาซุปกูตายเลยเนี่ยอีแม็กอ่ะสมน้ำหน้า อะไรกันเนี่ยแกเขาชุลมุนกันเก่งมากอ่ะแต่คือแกดูฉันเดินดิ เดินช้ายังไม่พอกูไปเดินติดด้วยอันดีๆ ก็คือแบบทำอะไรวะ เออทำอะไรอย่าแม่งง อีแวนอืม อีถ้าไม่เกรงใจว่ามีป้อมอยู่นะกู flicker เข้าไปจับให้ละ <laughs> เอออยากเล่นบ้างอ่ะเอามันค่ะเนี่ย เฮ้ย flicker ไม่เคยโดนไม่ใช่ flicker กด ulti มันระยะไม่ถึงอีนี่หยุด โอ๊ยโดนลงหัวอ้าวตุเย่อีดูเมียแก โอ้ยโดนลงหัวตายเลยอ่ะ แกฉันเพิ่งสังเกตว่า assist เราสิบเจ็ดแล้วนะ แล้วได้ kill แค่ kill เดียวตอนต้นเกมเองนะเว้ยจริงจังปะ โอ้โหตีคียังไม่ตายเลยโอ้ยเนาะ มันเคลียร์ creep นี่ก็ได้ กาวดักหนูไปเรียบร้อย เพื่อนเขาสู้กันอะว้าย อะไรเดียวมากูทำอะไรให้ก่อนโอ้ดักกูขนาดนี้ กูมาแล้วจ้ะ กูมาแล้วเอามันค่ะ ล็อกไม่ถึงช่างมันปล่อย ตีป้อมดีกว่าอยากชนะแล้วไม่ได้เล่นเลยอยากอยากชนะแล้ว โอ้มันล็อกหนูมันล็อกหนูอ่ะไม่นางล็อกหนูอ้าโดนทุกอย่างโดนทุกอย่างทุกอย่างเอาลงใส่กู โอ้ my god ไม่รอดแน่ๆอ้า โอ้ my god กูตายอีกแล้วเนี่ยกูตายติดต่อกันมากเกินไปนะไม่ได้เล่นเลยเนี่ยเอาเพื่อนเอามันค่ะรีบเร็วเร็วรีบชนะอีห่ากูอยากไปเล่นตาใหม่แล้ว ทีนี้ไม่ได้ทำเลยเลย assist สิบแปดจ้าตายสี่เนาะ อะไรวะเอาเพื่อนเอาป้อมค่ะเลิศ สวยงามอืม ไม่ต้องทำอะไรหรอกตายอย่างเดียว เขามาเคลียร์ creep ก่อนเอา creep หายอ่ะเอามาละ ไม่โดนด้วยวาง skill หนึ่งไม่โดนเลยโอ้ย โอ้ยลงหัวมันไม่โดนจ้ะ เอามันค่ะอีนางนั่นน่ะ ตอนนี้คือฉันระแวงเรียวมามากมันเอาแต่เรานะคะทุกคนมี buff ฟ้าเกิดมา เอาไม่เป็นไรอะเอาไปก็ได้อะ เราเอามาเราก็ไม่น่าจะได้ใช้ประโยชน์นะคะเพราะเราแทบไม่ได้เล่นเลยเนาะ <laughs> เราแค่จับให้เขาแล้วเขาก็ฆ่าตุยเราเอา assist มาพอนะ <laughs> เอาแค่ assist จริงๆอ่ะ ก็ได้ก็แค่นี้ก็ได้จ้ะ สิบแปดแล้วก็มาเยอะเหมือนกันนะ มันอีพวกเนี้ยฉันอยากจับเรียวมามากเลยแกฉันหมั่นไส้มันอะ เออมันเอาฉันเยอะมากอีนางเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้คนอื่นไม่เอาเลยเอาแต่ฉัน เจอหน่อย เพื่อนแกใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนอีแม็กมันมามาทุกทางเลยจ้ะสตันมัน เอาไงดีอ่ะ จะเดิน โอ้นั่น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 มันเอาอีกแล้วอ๋อแล้วจะกดแข่งทำไมเล่าอ้ายช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ my god มันเอากูอีกแล้วเนี่ยฆ่ามัน อีดอกมึงไม่มาช่วยกูสักหน่อยเลยเพื่อนก็คือแบบบ้าคิวกันมากเออมึงเอาให้หมด ไม่ไม่หมดห้ามเลิก เนี่ย มันแต่กูเนี่ย เอาคนอื่นบ้างก็ได้เดียวมาลูกมึงเอาแต่กูอย่างเดียวเลย เออกูไม่ได้ฆ่าเลยเนี่ย กูตายกี่รอบแล้วก็ไม่รู้เพราะมึงเนี่ย เนี่ยเพื่อนก็คืออยู่นู่นอยู่หน้านู่นนะคะทุกคนเราเดินไปไม่ถึงเนาะเพื่อนก็คือแบบว่าอืมกูก็คือแบบอืมตุยจ้า ยั่วๆอืมเอาไปเลย เอ็ม วี พี นั่นน่ะฉันไม่เอาก็ได้ มีวันได้หรอแกคิวหนึ่งเอง <laughs> น้อยใจหนึ่งไม่ได้เล่นเลยแกดู ซีดีสิบสอง ค่ะเยอะมากเลย โอเคค่ะทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะชอบกันไหมเอ่ยชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะทุกคนกดกระดิ่งด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย